สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงนฤมล สวรรค์ปัญญาเลิศ นายแพทย์ทรงคุณวุฒิ กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข บทที่ เจ็ด การดำเนินงานของ Home Isolation และ Community Isolation วันนี้นะคะ ในชั่วโมงนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางปฏิบัติสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ในการให้คำแนะนำผู้ป่วยและการจัดบริการโควิด สิบเก้า แบบ Home Isolation นะคะ ก็ตามที่ได้เราคุยกันตั้งแต่ ซี พี จี เนาะว่าถ้า เอ ที เค บวก กลุ่มนี้ถือเป็นกลุ่มผู้ติดเชื้อเข้าข่ายโควิด สิบเก้า ภาษาอังกฤษเรียกเป็น probable case ก็สามารถเข้าสู่ระบบ Home Isolation ได้เลยนะคะ ซึ่งในการเข้า Home Isolation ตรงส่วนนี้เนี่ย ก็จะมีสิ่งสนับสนุนก็คือเรื่องของอาหาร เครื่องวัดอุณหภูมิ เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดและยาที่จำเป็น ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยนะคะ แต่ถ้าสุดอาการมากขึ้น แพทย์ก็จะวินิจฉัยให้เข้าสู่ระบบการรักษาของสถานที่รัฐจัดให้ ก็อาจจะเป็น Community Isolation Hospital หรือโรงพยาบาล ทั้งนี้กลุ่มนี้จะได้รับการตรวจเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งคือเรียกเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นผู้ป่วยยืนยันโควิด สิบเก้า นะคะ Home Isolation ในครั้งนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องว่า Home Isolation คืออะไร ภาษาไทยเรียกเป็นการแยกกักตัวที่บ้านนะคะ แยกกักตัวที่บ้านคืออย่างไร เรามาดูกันนะคะ Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้าน เป็นหนึ่งในแนวทางการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ใช้กับใครบ้าง สำหรับผู้ป่วยโควิดที่เป็นวินิจฉัยใหม่ตามเกณฑ์ อย่างที่นำเรียนไปแล้วตามเกณฑ์ไม่ว่าจะเป็น เอ ที เค หรือว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็ตาม ระหว่างรอแอดมิดในโรงพยาบาล และแพทย์เห็นว่าสามารถดูแลรักษาที่บ้านเพื่อรอเตียงได้ กับกลุ่มที่สอง เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ step down คือยังไงก็คือ ผู้ป่วยกลุ่มนี้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแล้ว อาการดีขึ้นอย่างน้อย สิบ วันนะคะ แล้วก็แพทย์บอกว่าโอเค คุณดีขึ้นแล้ว เพื่อให้เตียงว่าง เราก็จะย้ายคุณกลับไปอยู่ที่บ้าน แต่ทั้งนี้บ้านที่คุณจะอยู่เนี่ยจะต้องได้รับการดูแลมั่นใจว่าบ้านนั้นน่ะ เอ่ออยู่ได้อย่างปลอดภัยทั้งตัวเอง ตัวผู้ป่วยเอง ทั้งบุค ทั้ง คนที่อยู่ในบ้านในครอบครัว หรือว่าในชุมชนนะคะ เพื่อให้การรักษาต่อเนื่องที่บ้านได้ ดังนั้น Home Isolation การแยกกักตัวที่บ้านจะใช้สำหรับผู้ป่วยสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือผู้ติดเชื้อรายใหม่ กับกลุ่มที่สองผู้ได้รับการรักษาแล้วระยะหนึ่ง แล้วก็กลับไปดูแลต่อที่บ้าน สำหรับคำแนะนำในการแยกกักตัวที่บ้านก็จะมีรายละเอียดหลายข้อมากเลยนะคะ ซึ่งอันนี้จะมีเอกสารซึ่งสามารถดาวน์โหลดจากเว็บได้ ในเอกสารจะกล่าวถึงอะไรบ้าง กล่าวถึงลักษณะของบ้านพักอาศัยที่บ้านที่เหมาะสมเป็นอย่างไรบ้าง คร่าวๆนะคะ ก็คือหนึ่งมีห้องนอนส่วนตัว หรือว่า มีถ้าไม่มีห้องนอนส่วนตัวแต่ว่าอยู่ห่างจากคนอื่นอย่างน้อย สามเมตรหรือห้าเมตรก็แล้วแต่คือให้อยู่ห่างที่สุดอะค่ะเพื่อที่จะให้คนที่อยู่ใกล้ชิดเราไม่ติดโรคจากเรานะคะ มีห้องน้ำ แล้วก็ถ้าสมมติว่าห้องน้ำไม่แยกห้องไม่ได้ก็จะต้องเข้าห้องน้ำเป็นคนสุดท้ายและต้องทำความสะอาดตรงลูกบิดและตรงจุดที่ใช้ร่วมบ่อยๆนะคะ ข้อสอง ข้อควรปฏิบัติตนของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในระหว่างแยกกักตัวที่บ้านอันนี้มีเยอะมากหลายข้อสิบข้อ แต่ถ้าสรุปคร่าวๆก็คือต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาไม่รับประทานอาหารร่วมกับคนอื่นต้องแยกแยกตัวเลยอะค่ะ แยกทั้งการกินการนอนการอยู่ทั้งหมดนะคะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยของตัวเองของคนที่เรารักที่อยู่ที่บ้านเราแล้วก็ในชุมชนของเราด้วยนะคะ ข้อสาม คำแนะนำสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ในการติดตามผู้ป่วยอันนี้จะขอลงรายละเอียดนะคะจะมีอยู่สองข้อใหญ่ๆก็คือหนึ่งเกณฑ์การพิจารณาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กับข้อสองการดำเนินการของโรงพยาบาลก็เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็ได้มีเกณฑ์ออกมาระดับหนึ่งต่อต่อมาเมื่อวันที่สามสิงหาก็มีการปรับเกณฑ์เพื่อให้เข้ากับสามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างใกล้ชิดได้คำแนะนำสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ในการติดตามผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อยู่ที่บ้าน ถามว่าใครบ้างล่ะที่อยู่ที่บ้านได้เกณฑ์การพิจารณามีเจ็ดข้อข้อที่หนึ่ง ผู้ติดเชื้อสบายดีไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย สอง อายุน้อยกว่าเจ็ดสิบปี สาม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สี่ อยู่คนเดียวหรือมีอยู่ร่วมกับคนอื่นก็ได้ มีห้องแยกต่างหากหากมีหลายคนนะคะแต่ถ้าไม่มีห้องแยกจริงก็อยู่ห่างๆคนอื่นนะคะถ้าทำได้นะคะ ไม่อ้วน อ้วนหมายถึงดัชนีมวลกายมากกว่าสามสิบน้ำหนักตัวมากกว่าเก้าสิบกิโล โรคอื่นตามดุลพินิจของแพทย์นะคะจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ถ้าสามารถควบคุมได้ก็ถือว่าอยู่ได้ ข้อสุดท้ายยินยอมแยกตัวในที่พักของตนเองข้อนี้ทั้งหมดก็ขึ้นกับดุลพินิจของแพทย์และขึ้นกับความปลอดภัยของผู้ป่วยความปลอดภัยของคนที่อยู่ในบ้าน และการป้องกันแพร่กระจายโรคในชุมชนและในบ้านด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์การพิจารณาผู้ป่วยนะคะก็การดำเนินการของโรงพยาบาลเริ่มจากอะไรบ้างหนึ่งประเมินความเหมาะสมสำหรับผู้ติดเชื้อตามดุลพินิจของแพทย์ก็คือ แพทย์ก็จะพิจารณาตามเกณฑ์ทั้งหมดเจ็ดข้ออย่างที่นำเรียนไปแล้วนะคะถ้าผู้ป่วยอาการหนักมากกว่านั้น อยากอยู่บ้านก็ไม่สามารถอยู่ได้แพทย์ก็จะต้องให้อยู่โรงพยาบาลตามดุลพินิจของแพทย์และตามอาการของผู้ป่วยนะคะ ข้อสองลงทะเบียนผู้ติดเชื้อที่เข้าเกณฑ์การแยกกักตัวที่บ้าน ข้อสามนะคะ ควรถ่ายเอ็กซเรย์ปอด ถ้าสามารถทำได้ ในวันแรกที่วินิจฉัย แต่ถ้าไม่ได้เอ็กซเรย์ปอดก็ให้วัดออกซิเจน sat ตามอุปกรณ์ที่หมอให้ไปในข้อห้าเนี่ยนะคะ ข้อสี่แนะนำการปฏิบัติตัวให้กับผู้ติดเชื้อที่อยู่ที่บ้าน ข้อห้าติดตามประเมินอาการผู้ติดเชื้อระหว่างแยกตัวที่บ้านโดยให้ผู้ติดเชื้อวัดอุณหภูมิและออกซิเจน sat ก็คือวัดออกซิเจนในเลือดอะค่ะที่ปลายนิ้ว แล้วแจ้งให้ทางโรงพยาบาลทุกวันนะคะผ่านระบบสื่อสารที่เหมาะสมซึ่งระบบสื่อสารที่เหมาะสมอาจจะเป็น ไลน์ หรืออาจจะเป็นวิดีโอคอลก็ได้ อันนี้ทางโรงพยาบาลจะเป็นคนจัดให้นะคะ ข้อหก เมื่อมีผู้ติดเชื้อมีอาการมากขึ้น ทั้งนี้เนี่ยหลังจากที่เราติดตามโรงพยาบาลทุกวันแล้วเนี่ยพบว่ามีผู้ติดเชื้อมีอาการมากขึ้น ก็จะมีระบบรับส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลนะคะ อันนี้เป็นบทบาทการดำเนินการของโรงพยาบาลในการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อที่บ้านนะคะ สไลด์แผ่นนี้เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับผู้ป่วยให้สังเกตอาการตนเอง วัดอุณหภูมิและระดับออกซิเจนในเลือดทุกวันตามคำแนะนำ หากมีอาการแย่ลงหรือมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ เช่น หอบ เหนื่อย ไข้สูง ไม่สามารถปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ ให้รีบติดต่อโรงพยาบาลที่เรารับการรักษาอยู่ในระบบของ Home Isolation และเมื่อจะต้องเดินทางไปโรงพยาบาล ถ้าโรงพยาบาลสามารถจัดรถมารับเราได้ เราก็ไปรถของโรงพยาบาล แต่ถ้าเกิดโรงพยาบาลบอกว่าให้ใช้รถยนต์ส่วนตัวมาได้เลย เราก็ใช้รถยนต์ส่วนตัว แต่ถ้าเกิดไม่มีรถยนต์ส่วนตัวเราทำอย่างไร ก็แนะนำให้รอรถโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เดินทาง หากมีผู้ร่วมยานพาหนะมาด้วย กรณีที่เป็นรถส่วนตัวให้เปิดหน้าต่างเพื่อเพิ่มการระบายอากาศ และเพื่อความปลอดภัยของผู้นำส่งด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับผู้ป่วยที่รับการรักษาอยู่ที่บ้าน ภาพนี้นะคะเป็นภาพรวมการนำส่งผู้ป่วยเข้าสู่ระบบ Home Isolation ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร เป็นข้อมูลของสปสช.นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหานะคะ แต่ว่าข้อมูลนี้ก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามการนำเสนอของแต่ละวันนะคะ จะเห็นได้ว่าขณะนี้มีผู้ป่วยที่เข้าสู่ระบบสะสมของ Home Isolation แปดหมื่น กว่ารายในกรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ระหว่างการรักษาประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน และ discharge หมายความว่าหายแล้วดีขึ้นแล้วอีก สองหมื่นหกพัน เห็นได้ว่าข้อมูลของ Home Isolation เนี่ยในการดูแลรักษาผู้ป่วย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการดูแลผู้ป่วยที่อาการเล็กน้อย อาการไม่มากหรือไม่มีอาการ ให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างปลอดภัย โดยที่อยู่ภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์ตามระบบของ Home Isolation ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ช่วยให้เกิดรวมทั้งรัฐบาลในการที่ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นี้ด้วยระบบของ Home Isolation นะคะ สไลด์นี้เป็นหัวข้อกับเรื่องของการแยกกักในชุมชนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานตามภาพฉายว่าจะเป็นสมาคมต่างๆที่มีอยู่ซึ่งช่วยกันคิดระบบต่างๆ ทั้ง Home Isolation และ Community Isolation Community Isolation ภาษาไทยแปลว่าการแยกกักในชุมชนนะคะ ต่างจากการแยกกักตัวที่บ้านอย่างไร เรามาดูกันนะคะ ตามคำนิยามของการแยกกักกันในชุมชนจะมีอยู่สามคำนะคะ คำแรก Community Quarantine คำนี้เป็นคำนิยามที่บอกว่าเป็นการกำหนดพื้นที่เอกเทศภายในชุมชน การแยกกักผู้สัมผัสให้ออกจากพื้นที่ เช่นหอพักคอนโดมิเนียมหรือมาตรการควบคุมโรคอื่นๆนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยแยกผู้ติดเชื้อออกจากผู้ไม่ติดเชื้อ อันนี้เป็นคำนิยามใช้ในการจัดการของกรมควบคุมโรค คำที่สองที่เราจะลงรายละเอียดนะคะ ก็คือ community isolation Community isolation เป็นการแยกกักในชุมชน เป็นการจัดให้มีพื้นที่เอกเทศในชุมชนสำหรับการแยกกักผู้ป่วย ผู้ติดเชื้อออกจากกันนะคะ ซึ่งจะต้องมีการจัดบริการ การจัดบริการในชุมชนแปลว่าอะไร แปลว่ามีการดูแลรักษาวินิจฉัย แล้วก็ให้ยา โดยผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการหรืออาการเล็กน้อย เพื่อให้เขาปลอดภัย ตามคำนิยามของกรมการแพทย์ ส่วนอีกคำหนึ่งเป็นคำนิยามที่เราควรจะรู้ ที่เราคงคุ้นๆนะคะ ก็คือ bubble and seal แปลว่าอะไร แปลว่า เป็นมาตรการการควบคุมโรคในการกักกันในพื้นที่เฉพาะ มีหลักเกณฑ์การจัดการ แยกผู้ติดเชื้อออกจากผู้ไม่ติดเชื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นตามคำนิยามของกรมควบคุมโรค แต่วันนี้เราจะคุยกันเฉพาะเรื่องของ community isolation นะคะ community isolation ตามคำนิยามขององค์การอนามัยโลก และของ ซี ดี ซี เขาบอกว่าเป็น massive isolation medical and healthcare facility แปลว่าอะไร แปลว่า กรณีมีผู้ติดเชื้อในชุมชนจำนวนมาก จะต้องมีการจัดระบบการดูแลรักษาในชุมชน เพื่อวินิจฉัยได้เร็ว รักษาเร็ว ลดการเสียชีวิต และลดการแพร่ระบาดของโรคในชุมชนได้ แล้วก็สามารถปรับพื้นที่ในชุมชนให้เป็นสถานพยาบาล อาจจะเป็นโรงพยาบาลสนามก็ได้ หรือเป็นหน่วยจุดให้บริการรักษาได้ เพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายออกนอกชุมชนนั้นๆ ซึ่งชุมชนนี้อาจจะเป็นหมู่บ้านก็ได้ เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างก็ได้ เป็นชุมชนอะไรก็ได้ที่ในชุมชนนั้นยินดีให้สามารถจัดตั้งได้ อาจจะเป็นวัดหรือโรงเรียนก็ได้นะคะ ชุมชนยอมรับผู้ป่วยในชุมชน สามารถจัดบริการให้การรักษาได้ แล้วก็ถ้าอาการหนักก็นำส่งโรงพยาบาลได้เช่นเดียวกัน ข้อสำคัญที่สุดก็คือสิ่งแวดล้อมค่ะ สิ่งแวดล้อมต้องถูกสุขลักษณะ ต้องได้รับการปรับปรุงเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในชุมชน หรือออกนอกชุมชน อันนี้คือแนวคิดของ Community Isolation ซึ่ง Community Isolation เนี่ยเขาบอกว่าในกรณีที่สามารถลดการระบาดได้ต้องขึ้นกับอะไรบ้าง ก็จะต้องต้องมีการประเมินสถานการณ์ว่าชุมชนนี้พร้อมไหม ขึ้นกับความพร้อมของชุมชน โดยอยู่ภายใต้คณะกรรมการโรคติดต่อของชุมชน อาจจะเป็นจังหวัด อาจจะเป็นหมู่บ้าน อาจจะเป็นชุมชนนั้นๆ แล้วเจ้าของสถานที่ พิจารณาจากจำนวนและระดับอาการของผู้ติดเชื้อ จำนวนและระดับอาการของผู้ที่สงสัยว่าจะติดเชื้อคือ พี ยู ไอ เนาะ ขึ้นกับจำนวนของผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สถานที่ตั้ง และก็สภาพแวดล้อมภายในศูนย์ ถ้าสามารถจัดตั้งได้จัดตั้ง แต่ถ้าจัดตั้งไม่ได้ก็ต้องดูว่าจะต้องทำอย่างไรกับกับการดูแลผู้ป่วยจำนวนมากขนาดนี้นะคะ ซึ่งเกณฑ์ในการรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จะต่างจาก Home Isolation นิดนึง ตรงที่บอกว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเป็นผู้ป่วยรายใหม่ มีอาการหรือไม่มีอาการเล็กน้อย ทุกกลุ่มอายุนะคะ ใครก็ได้สามารถเข้าอยู่ใน Community Isolation ได้หมดเลย ที่จะรับการรักษาในชุมชนนั้นๆ แต่ถ้าเป็น Home Isolation จะต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของว่าจะต้องมีโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องค่อนข้างจะเยอะกว่า เพราะว่าอันนั้น Home Isolation นั้นดูแลตนเอง โดยผ่านการระบบของ Home Isolation แต่ถ้าเป็น Community Isolation เนี่ยก็จะอยู่ในชุมชนที่มีการดูแลอีกแบบหนึ่งนะคะ ภาพนี้อาจต้องอธิบายละเอียดนิดนึงนะคะ ภาพนี้บอกอะไรเราบ้าง บอกให้เรารู้ว่าเราดูง่ายๆดูตามกล่องสีนะคะ สีฟ้า สีส้ม สีเทา สีเหลือง และสีเขียว เวลาอ่านภาพนี้ก็จะบอกให้เห็นว่าภาพแรกคือสีฟ้า สีฟ้าคืออะไรก็คือการแยกผู้ป่วย รู้ว่าคนไหนติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ ที่บุคลากรทางแพทย์ก็จะรับผิดชอบว่าโอเค คนนี้ติดเชื้อนะก็จะเข้าสู่ระบบในการที่จะแยกกักผู้ป่วยนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นกล่องที่สองคือกล่องสีส้ม กล่องสีส้มหลังจากที่เราทราบว่าคนนี้ติดเชื้อแล้วก็แยกติดเชื้อตามอาการและความรุนแรงของโรค อย่างที่เรารู้กันว่าโรคมันมีทั้งหมดสี่กลุ่มเนาะ ไม่มีอาการ มีอาการเล็กน้อย มีอาการร่วมกับกลุ่มเสี่ยงแล้วก็มีปอดบวมใช่ไหมคะ แล้วก็ให้การดูแลรักษาและติดตามผู้ติดเชื้อนั้น หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระบบของ Community Isolation ก็คือกล่องสีเทา ก็จะบอกว่าผู้ป่วยนี้จะต้องรับการดูแลทุกวัน มีการประเมินอาการทุกวันเช้าเย็นนะคะว่ามีไข้ไหมออกซิเจน sat เป็นยังไง อาการอื่นๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ถ้ามีอาการมากขึ้นก็จะรับการดูแลเข้าสู่กล่องสีเหลืองก็คือแพทย์ก็จะติดตามอย่างใกล้ชิด ถ้ามีอาการแบบไหนก็จะให้ยาตามระบบที่มีอยู่ แล้วก็ถ้าอาการหนักก็จะ refer สู่โรงพยาบาล และเมื่ออาการหายก็จะเข้าสู่กล่องสีเขียวก็คือเมื่อครบกำหนดแยกกักตัว สิบสี่ วันแล้ว ผู้ป่วยอาการดีขึ้นก็สามารถจำหน่ายได้ แต่ทั้งนี้เนี่ย Community Isolation จะต่างจากโรงพยาบาลสนามนิดนึงตรงกล่องสีเขียวนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลสนามผู้ป่วยก็จะกลับบ้านใครบ้านคนนั้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น Community Isolation เรากลับไปไหนเราก็กลับแล้วก็ยังอยู่ในชุมชน กลุ่มเหล่านี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่หายแล้ว สามารถเป็นจิตอาสามาดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในชุมชนด้วยกันนั้นได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ Community Isolation จะมีข้อดีที่ชัดเจนขึ้นคือสามารถเป็นจิตอาสาคนที่หายแล้วมาเป็นจิตอาสา แล้วก็มาช่วยบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยในชุมชน ให้ชุมชนปลอดภัย ให้ทุกคนแข็งแรงยิ่งขึ้น เพราะว่าบางครั้งมีเชื่อว่าเมื่อบุคลากรทางการแพทย์ ถ้ามี Community Isolation เยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยบุคลากรแพทย์อาจไม่เพียงพอ ดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยที่หายแล้วสามารถสมัครมาเป็นจิตอาสา เพื่อจะช่วยดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อรายใหม่ๆอื่นๆต่อไปได้นะคะ ดังนั้นในการระบบของ Home Isolation หรือว่า Community Isolation การแยกกักตัวที่บ้านหรือการแยกกักตัวในชุมชนก็ตาม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นแนวทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในการช่วยดูแลผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บป่วยจำนวนมาก เนื่องจากว่าบางครั้งโรงพยาบาลเราสามารถที่จะรับผู้ป่วยได้ในผู้ป่วยที่อาการหนัก แต่ถ้าผู้ป่วยมีอาการเล็กน้อยหรืออาการไม่มาก Home Isolation และ Community Isolation ก็จะเป็นทางเลือกในการดูแลผู้ป่วยให้ปลอดภัยได้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ